ฮิเมโนะโคตะเอะคำตอบของเจ้าหญิง ต้องห้ามตำนานต้องห้ามจากยุคมุโรมาจิที่ไม่ควรแม้แต่จะกล่าวชื่อในสมัยมุโรมาจิตอนต้นก่อนที่โชกุนคนแรกจะรวมอำนาจเป็นนอปึกแผ่นมีตระกูลซามูไรโบราณชื่อว่าคุโรดะที่ตั้งรักรากอยู่ในหมู่บ้านบนเนินเขาลึกของแคว้นบุนโกะตระกูลนี้รับใช้เทพเจ้าประจำภูเขาและเชื่อในฮิเมะโนะโคตะเอะหรือคำตอบของเจ้าหญิงพิธีกรรมต้องห้ามที่ถูกถ่ายทอดมาในสายตระกูลหญิงเท่านั้น หากถามคำถามในคืนจันดับเธอจะตอบแต่คำตอบนั้นจะไม่ใช่ของโลกมนุษย์ตำนานของเจ้าหญิงที่ถูกผนึกตำนานเล่าว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนมีเจ้าหญิงองค์หนึ่งของราชวงศ์รองที่มีพลังทำนายอนาคตแต่กลับถูกมองว่าเป็นอัปมงคลเพราะเธอมักพูดถึงความตายภัยพิบัติและการล่มสลายของอาณาจักรไม่มีใครเชื่อไม่มีใครรักและสุดท้ายเธอถูกขังไว้ในศาลเจ้าบนยอดเขาโอโคยามะพร้อมอมผนึกเสียงของเธอไว้ในกล่องหินทรงกลมที่ถูกฝังใต้ศาลพิธีกรรม ต้องห้ามลูกหลานตระกูลคุโรดะฝ่ายหญิงบางคนได้รับการฝึกฝนให้ ถามคำถามกับเจ้าหญิงในคืนจันดับโดยเฉพาะโดยจะต้องขึ้นไปยังศาลเจ้าร้างบูชาเครื่องเซ่นที่มีเฉพาะ3สิ่งสายไหมสีเลือด เบนิโทโอริทอจากไหมของหนอนไหมที่เลี้ยงด้วยเลือดสัตว์กระจกแตกร้าวต้องเป็นกระจกที่สะท้อนภาพคนตายเป็นครั้งสุดท้ายคำถามเดียวที่ยังไม่ได้รับคำตอบในโลกนี้เมื่อวางสิ่งของเหล่านี้ไว้หน้าศาลแล้วเอ่ยคำถามเพียงหนึ่งเดียวในใจโดยไม่ออกเสียงเสียงงอกระซิบจะดังขึ้นหลังจาก108ลมหายใจเป็นเสียงของเจ้าหญิงต้องงอห้ามผู้ตอบคำถามด้วยวิสัยทัศน์จากอีกฟากของความเป็นและความตายแต่ไม่มีใครกลับมาจากศาลเจ้าเดิมเหมือนเดิมอีกเลยคำสาปของคำตอบหลายคน ที่ได้คำตอบกลับมีชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างรุนแรงหญิงสาวที่ถามถึงรักแท้ของตนกลับกลายเป็นคนไร้วิญญาณและหัวเราะทุกคอรัก ครั้งที่เห็นงานศพเด็กหนุ่มที่ถามถึงชะตาชีวิตของตนจบชีวิต ในท่านั่งพนมมือแต่ตาของเขาหันไปด้านหลังศีรษะชายชราคนหนึ่งที่ถามถึงความหมายของชีวิตกลับพูดเพียงว่าเจ้าหญิงบอกว่ามันไม่มีความหมายเลยก่อนจะกลืนลิ้นตัวเองตายว่ากันว่าคำตอบจากเจ้าหญิงไม่ใช่เพื่อปลอบประโลมแต่มาเพื่อเปิดผนึกบางสิ่งในตัวคุณสิ่งที่ไม่ควรรู้ไม่ควรเห็นและไม่ควรได้ยินหมายเหตุจากตำราโบราณของตระกูลคุโรดะพบในโกดังร้างปี 1923 เศร้าผู้ที่ได้ฟังเสียงของฮิเมะยาตอบกลับไม่ว่าจะด้วยถ้อยคำความคิดหรือความรู้สึกมิฉะนั้นเธอจะถามกลับและเม เจ้าหญิงถามโลกทั้งใบจะเงียบงันเพียงเพื่อรอฟังคำตอบของเธอ